นะมะ อะ อุ มะ มะอะอุ มะ อะ อะมะ มะเป็นคาถาหลวงปู่หมุน คาถาหลวงปู่หมุนนี่บทเต็มนะมะอะอุนี่ กุลไม
บทเต็มนะครับ
พระราชทาน นี่ของครูบาอาจารย์สายสำเร็จลุนเขาเล่นธาตุนี่แหละสายวัวควายนี่ นี่หลวงปู่หมุนให้ไว้ ตั้งแต่ท่านยังมีชีวิตอยู่วัดป่าอุดมเนี่ยจันใจภาวนาไปได้มะอะอุอุอะมะ แต่จันขวัญท่านให้นนจันขวัญท่านให้อิติปิโสภควาบทเต็มเลยพุทธคุณแต่เราให้มะเอาอุมะเนี่ยนี่บทเนี่ย
มะอะอุอุอามะ เอาสั้นๆเลย
ท่าน เราก็ภาวนาถามหลวงปู่หมุนหลวงปู่ภาวนาไปมันเป็นยังไง หลวงปู่หมุนกลับมาดูเลยเฮ็ดไปตอนนั้นเดี๋ยวมันหูเอง ที่มาวันหนึ่งสมัย ร้อนสมัยหลวงปู่หมุนยังมีชีวิตอยู่ ทีนี้ก็ไปเยี่ยมพักพวกกันอยู่นู่นอยู่บัวใหญ่เอาตู้ไปจันขวัญก็ไป จันขวัญก็ไป ภาวนาภาวนามะอะอุอุมะมะอุมามาตั้งแต่นู่นนะตั้งแต่บัวใหญ่จนมาถึงอันไอ้บ้านปื้มไปเยี่ยมโยม ภาวนาไปด้วยทีนี้จิตมันเข้าสมาธิที่เนี่ย จิตมันเข้าสมาธิเนี่ยใช้ ตาก็ลืมอยู่หูฟังก็ได้ยินฟังอยู่ แต่ว่า
เทื่อละ 2 นาทีหรือนาทีหนึ่งเลย
มันไม่สนใจนะ
นาทีหยุดแล้วต่อนาทีหนึ่งแล้วหยุดต่อ
มะอะอุอุอะมะนะครับเป็นคาถาที่หลวงปู่
มันไม่สนใจ ที่มันไม่สนใจพอลงรถปั๊บ
หยุดเลยบ่
พอลงรถ